กำลังปาด
โอ้โหนะครับปลายังนี่ซื้อมาแนะนำปลาเนี่ย
ปลายางครับลุ่มน้ำโขงแถวนี้เขาเอิ้นว่าปลายางหรือภาษาไทยเขาเอิ้นว่าปลาเผาะนะครับ
โอ้ ปลาดิโถเอาเอา
ปลาเผาะเบิ่งเหือครับเบิ่งเหือ
<laughs> ปลายางนี่ปลายังนี่โซ่โซ่ซะก่อนโซ่ซะก่อนหัวหน้าติ
โอ้กำลังปาด
โอ้โหนะครับปลายังนี่ซื้อมาแนะนำปลาเนี่ยนี่
ปลายางครับลุ่มน้ำโขงแถวนี้เขาเอิ้นว่าปลายางหรือภาษาไท้ยเขาเอิ้นว่า
โอ
เพิ่นเมื่อยแรง
ปลาเผาะนะครับ
ปลาดิโถเอาเอาเอา
ปลาเผาะเบิ่งเหือครับเบิ่งเหือ
<laughs> ปลายางดิตัวนี้จะกิโลนี่
ห้าโลสี่ขีด
ห้ากิโลสี่ขีด ได้แต่ได้เฮ็ดจังได๋คือได้ล่ะ
แม่นโต๊ะ ใส่หม่องครับใส่หม่อง
ติดมองแม่น้ำโขงครับตัวนี้
หม่องแม่น้ำโขงครับ
อ่าติโถช่วงนี้น้ำหลายปลาขึ้นมาหลายบ่
น้ำบกครับช่วงนี้แห้งแล้งน้ำบก
เอ้า ประเทศจีนบ่ได้ปล่อยมาบ่
เอาอีหยังคือบ่คือจังประเทศจีนปล่อยมาอยู่
ช่วงนี้ฝนบ่ค่อย
นี่ปลายาง
ตกมันก็เลยบก
กิโลละจักบาทแต่ปกติ
ซื้อ ซื้อแถวบ้านนี่ร้อยห้าสิบนะครับถ้าไปซื้อข้างนอกนี่สองร้อยบ่อยู่ครับ
อ๋อ
พอซื้ออยู่ครับเลยเด้อครับ
ถ้าไปซื้อผ่าน
จ้างเลยครับ
ถ้า
ผ่านพ่อค้าคนกลางนี่โลละ
สองร้อย
สองร้อยนะครับ
อืม
อยากกินปลาโขงก็ติดต่อหัวหน้าตีได้เด้อ
อันนี้ร้อยร้อยห้าสิบอยากซื้อสนใจค่ะสนใจ
โลละห้าสิบนี่คือซื้อจากไอ้
จากคนขายเหรอครับโอ้ยคนหาเหรอครับ
คนหา
ชาวประมงโลด
คือเจ้าลงไปหาโดยตรงเอาขึ้นมาขายขายโลละร้อยห้าสิบ
แม่นแล้ว
เอออันนี้ก็ บ่ธรรมดาครับตัวนี้ ห้ากิโลกว่า โอ้ถ้าไปซื้ออยู่ตลาดก็ตัวละพันอ่าตัวละพัน
พันกว่าบาทครับ
ตัวละพัน
ใบม่วงอยู่ไหนใช่นะ
ซึ่ง
ค่ะ
เชฟตีนี่แต่ก่อนเคยไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศใดก่อนเจ้า
เกาหลีจีนฮ่องกงครับ
ภาษาเกาหลีสวัสดีเขาว่าจังได
ภาษาเกาหลีเหรอ
เออ สวัสดีเขาว่าจังได
อันยองฮาซิโย
อายอง
อันยองอันยองอาซิโย
อันยองฮาซิโย
ประเทศใดอีกบ้านนี่จะไป
จีนจีน
จีนนี่เขาว่าจังไดสวัสดีตอนบ่ายสวัสดีตอนบ่ายนี่
สวัสดีตอนบ่ายบ่
เออ
ห่วย อย่างน้อบัดนี้
มันมันคือสิบอกง่ายแต่ห่วย <laughs> โอ้ยบ้านข่อยก็ว่าเด้อห่วยมันว่าจังไดประเทศจีนสวัสดีไหม
<laughs> สวัสดี นี่ฮาวอืม
โอ้นี่ห่าวบ่ประเทศจีน
นี่ฮาวนี่ฮาว
หีห่าว
ถ่ายยามเช้าเขาจะว่าเจ้าซ่างเห่า
แต่ซ่าห่าว
เจ้าซ่าง
อ๋อแล้วก็ประเทศใดอีกเคยไปเหตุการณ์เป็นเซฟอยู่ไหม
ฮ่องกงครับฮ่องกง
ฮ่องกงติดจักเดือน
นะ
ติดจักเดือนฮ่องกง <laughs>
ฮ่องกงฮ่องกง
ป๊าดติโต ฮ่องกงนี่สวัสดีเขาว่าจังไดสวัสดี
สวัสดีบ่เล
ได้ล่ะ
เออ
โหเลโห
ฮะ
เลโห
เลียโฮ
เลเลโหเลโห
ยาหง
เลโฮโอ้นี่คือประสบการณ์การไปทำงานอยู่ต่างประเทศไปเฮ็ดกับข้าวนี่ตัวอยู่พุ่นก็ได้
ไปเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะ
อืม เมนูใดถนัดเป็นพิเศษ
ต้มมาม่า
ค่ะ
<laughs> โอ้ยเชฟญี่ปุ่นเลย
ค่ะ แล้วไปใส่
ถนัดต้มมาม่าว่าซั่น
ค่ะ
เสื้อไทยพนักต้มมาม่า
เอาไปตอนซ่อนครับปลา
เบิ่งพื้นท้องครับเบิ่งพื้นท้อง
ปลายาง
เอาใบอันนั้นมาเนี่ย
เนาะ
ตอนนี้เอาพื้นท้องออกครับ
ค่ะใบม่วงมาใส่ต้มปลา
หนังท้องหนังท้อง
พื้นท้องนะครับหนังท้องปลานะครับ
หนังท้องปลา
มองแซ่บที่สุดในตัวปลานะครับ
บ่ถ้าคนมีหนังท้องบ่เป็นตอนซ่อนนี่แหละเนาะ
อาจารย์ก็จังได้นอนดึกเนาะ
เออ
ครึ่งกิโลครับ
<laughs> เนาะ
หนังท้องตัวนี้
หนังท้อง ครึ่งกิโลเลยนะครับ ตัวอร่อยมันเลยนี่ครับมองแสบมันมองแสบมัน
ตัวอร่อย
แล้วจะไปเอาค่ะตรงไหนคะเขียมคะหัวหน้า
ปลายางครับ เดี๋ยว
หัวหน้ากำลังค่ะค่ะค่ะ เอาค่ะเอาเอา
นี่วิธีการชำแหละครับปลายาง
ใบม่วง
จากเชฟติครับ ผู้ผ่านงานจากต่างประเทศหลายๆประเทศนะครับ
ถ้าถ้าถ้าเอาเนื้อมันจะเฮ็ดลาบนะครับ จะจะแล้วแต่เนื้อมันก่อน
อืม
แต่ตัวนี้คือ
เฮ็ดแนวใดกิน
บ่ทันรู้ว่าเฮ็ดแนวใดแต่ว่าเพิ่น อันผู้จัดการเพิ่นว่าให้ ให้ตัดเป็นสามท่อนก่อน
ตกพูดซะก่อน
ตกพูดก่อน
ปาติโถเครื่องในมันไหมได้พูดโลหนึ่งพุ่นนะครับ
พ่วงใส่ ตับ พุง อ้อ
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
แต่ตอนนี้อุปกรณ์ที่เราใช้เฮ็ดนะครับ เครื่องมือนะครับ มีมีดน้อยอันนี้
<laughs> จังซี่ล่ะครับกินข้าวอยู่ทง
หาผ้าบ่เห็น
อ้าว เดี๋ยวจักหน่อยยังมาติดตามต่อครับว่าขั้นตอนต่อไปข้างมอทาแล้วทั้งนี้ครับกำลังหาสมหาคิงหาคาอยู่ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับ ช่อง YouTube ค้อหวานสตูดิโอแฟนเพจ Facebook บ้านนอกคอกนานะครับ นี่บรรยากาศโควิด ในบ้านในเมืองวุ่นวายครับออกมากินข้าวอยู่ทงไฮทงหน้ามื้อนี้ครับ ซึ่ง ได้ รับการเรียนเชิญครับ <laughs> จาก หัวหน้าตีเพิ่นเพิ่นได้ปลาของครับ ตัวบักใหญ่ นี่ปลาหยังนี่โซ่โซ่ซะก่อนโซ่ซะก่อนหัวหน้าติ
โอ้กำลังปาด
โอ้โหนะครับปลาหยังนี่ซื้อมันแนะนำปลาเนี่ยนี่
ปลายางครับลุ่มน้ำโขงแถวนี้เขาเอิ้นว่าปลายางหรือภาษาไท้ยเขาเอิ้นว่า
โอ
เป็นมวยแห้งเหงือก
ปลาเพาะนะครับ
ปลาดิโถเอาเอาเอา
ปลาเพาะเบิ่งเหือครับเบิ่งเหือ
<laughs> ปลายางดิตัวนี้จะกิโลนี่
ห้าโลสี่ขีด
ห้ากิโลสี่ขีด ได้แต่ได้เฮ็ดจังได๋คือได้ล่ะ
แม่นตก ใส่หม้องครับใส่หม้อง
ติดม่องแม่น้ำโขงครับตัวนี้
หม้องแม่น้ำโขงครับ
อ่าติโถช่วงนี้น้ำหลายปลาขึ้นมาหลายบ่
น้ำบกครับช่วงนี้แห้งแล้งน้ำบก
เอ้า ประเทศจีนบ่ได้ปล่อยมาบ่
เอาอีหยังคือบอกก็จะประเทศจีนปล่อยมาอยู่
ช่วงนี้ฝนบ่ค่อย
นี่ปลายาง
ตกมันก็เลยบก
กิโลละจักบาทแต่ปกติ
ซื้อ ซื้อแถวบ้านนี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าไปซื้อข้างนอกนี่สองร้อยบ่อยู่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อซื้ออยู่ครับในเด้อครับ
ถ้าไปซื้อผ่าน
จ้างไหมครับ
ถ้า
ผ่านพ่อค้าคนกลางนี่โลละ
สองร้อย
สองร้อยนะครับ
อืม
อยากกินปลาโขงก็ติดต่อหัวหน้าตีได้เด้อ
อันนี้ร้อยร้อยห้าสิบอยากซื้อสนใจค่ะสนใจ
โลละห้าสิบนี่คือซื้อจากไอ้
จากคนขายโลดครับ โอ้คนหาโลดครับ
คนหา
ชาวประมงโลด
คือเจ้าลงไปหาโดยตรงเอาขึ้นมาขายขายโลละร้อยห้าสิบ
แม่นแล้ว
เอออันนี้ก็ บ่ธรรมดาครับตัวนี้ ห้ากิโลกว่า โอ้ถ้าไปซื้ออยู่ตลาดก็ตัวละพันอ่าตัวละพัน
พันกว่าบาทครับ
ตัวละพัน
ใบม่วงอยู่ไหนใช่นะ
ซึ่ง เซฟตี้นี่แต่ก่อนเคยไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศใดก่อนเจ้า
เกาหลีจีนฮ่องกงครับ
ภาษาเกาหลีสวัสดีเขาว่าจังได
ภาษาเกาหลีบ่
เออ สวัสดีเขาว่าจังได
อันยองฮาซิโย
อาย
อันยองอันยองอาซิโย
อันยองฮาซิโย
ประเทศใดอีกบ้านนี่จะไป
จีนจีน
จีนนี่เขาว่าจังไดสวัสดีตอนบ่ายสวัสดีตอนบ่ายนี่
สวัสดีตอนบ่ายบ่
เออ
ห่วย อย่างน้อบัดนี้
มันคือสิบอกง่ายแต่ห่วย <laughs> โอ้ยบ้านข่อยก็ว่าเด้อห่วยมันว่าจังไดประเทศจีนสวัสดีไหม
<laughs> สวัสดี นี่ฮาวอืม
โอ้นี่ห่าวประเทศจีน
นี่ฮาวนี่ฮาว
หีห่าว
ถ่ายยามเช้าเขาจะว่าเจ้าซ่องเห่า
แต่ซ่าห่าว
ไปฟัง
เจ้าสั่ง
อ๋อแล้วก็ประเทศใดอีกเคยไปเหตุการณ์เป็นเซฟอยู่ไหม
ฮ่องกงครับฮ่องกง
ฮ่องกงติดจักเดือน
นะ
ติดจักเดือนฮ่องกง <laughs>
ฮ่องกงฮ่องกง
อ๋อติดตัว ฮ่องกงนี่สวัสดีเขาว่าจังไดสวัสดี
สวัสดีบ่เลโหเลโห
เออ ฮะ
เลโห
เลียโฮ
เลเลโหเลโห
เลโฮโอ้นี่คือประสบการณ์การไปทำงานอยู่ต่างประเทศไปเฮ็ดกับข้าวนี่ตัวญี่ปุ่นก็ได้
ไปเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะ
อืม เมนูใดถนัดเป็นพิเศษ
ต้มมาม่า
ฮะ
<laughs> โอ้ยเชฟญี่ปุ่นเลย
ฮะ แล้วไปใส่
ถนัดต้มมะม่าว่าซั่น
ฮะ
เสื้อไทยพะนะต้มมาม่า
เอาไปตอนซ่อนครับปลา
เบิ่งพื้นท้องครับเบิ่งพื้นท้อง
ปลายาง
เอาใบนั่นมาเนี่ย
เนาะ
ตอนนี้เอาพื้นท้องออกครับ
ค่ะใบม่วงมาใส่ต้มปลา
หนังท้องหนังท้อง
พื้นท้องนะครับหนังท้องปลานะครับ
หนังท้องปลา
มองแซ่บที่สุดในตัวปลานะครับ
บ่ถ้าคนมีหนังท้องบ่เป็นตอนซ่อนนี่แหละเนาะ
อาจารย์ก็จังได้นอนดึกเนาะ
เออ
ครึ่งกิโลครับ
<laughs> เนาะ
หนังท้องตัวนี้
หนังท้อง ครึ่งกิโลเลยนะครับ ตัวอร่อยมันเลยนะครับมองแสบมันมองแสบมัน
ตัวอร่อย
แล้วจะไปเอาขาตรงไหนคะเขียมคะหัวหน้า
ปลายางครับ เดี๋ยว
ค่ะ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 
นี่วิธีการชำแหละครับปลายาง จากเชฟติครับผู้ผ่านงานจาก ต่างประเทศหลายๆประเทศนะครับ
ถ้าถ้าถ้าเอาเนื้อมันจะเฮ็ดลาบนะครับจะจะแล้วแต่เนื้อมันก่อน
อืม
แต่ตัวนี้คือ
เฮ็ดแนวใดกิน
บ่ทันรู้ว่าเฮ็ดแนวใดแต่ว่าเพิ่น อันผู้จัดการเพิ่นว่าให้ ให้ตัดเป็นสามท่อนก่อน
ตกพูดซะก่อน
ตกพูดก่อน
ปาติโถเครื่องในมันไหมได้พูดโลหนึ่งพุ่นนะครับ
พ่วงใส่ ตับ พุง
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
แต่ว่าตอนนี้อุปกรณ์ที่เราใช้เฮ็ดนะครับเครื่องมือนะครับมีมีดน้อยอันนี้
<laughs> จังซี่ล่ะครับกินข้าวอยู่ทง
หาผ่าบ่เห็น
อ้าว เดี๋ยวจักหน่อยยังมาติดตามต่อครับว่าขั้นตอนต่อไปข้างมอทาแล้วทั้งนี้ครับกำลังหาสมหาคิงหาคาอยู่ มาแล้ว
หิวข้าวแล้ว
บรรยากาศก็ กำลังดีครับ หมอกำลังฝด อ่านี่ละหมออยู่ให้อยู่หน้าก็จังซี่ละครับของแท้ หูฉีก
หูสี
อ่าติโต
ตั้งเคียงข้าง
เฮาสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ตัวนี้เมนูต้มส้มใบมะขามอ่อนนะครับโอ้ยใบ
โอ้
ต้มส้มผักกะแยงแม่บอกผิด
ต้มส้มผักกะแยงผักกะแยงเอาเด้อ
ต้มส้มผักขะแยง
อ่าติโตผู้สาวสวยมาคั่วผักให้ <laughs> เป็นตาแซ่บอิหยังมะขาม
มะขามหน่อยครับ
มะขามอ่อนนะครับมะขามน้อย
มะขามหน่อยครับ
โอ้ยบ่มาทำไรไหล
เบิ่งเนื้อปลาเนื้อปลาครับ
เออติโต เนื้อปลาเนื้อปลาที่เราจะต้มนะครับ
เบิ่งเนื้อปลา อืม
โอ้มีส่วน
ตัวนี้เป็นส่วนหัวกับกับตรงคอปลานะครับ
เออข้อปลา
อืม เนื้อมันจะ หนังมันจะหนา เนื้อมันจะกรอบกว่ากันนะครับ
อื
อืม
ม ขอท่าขอท่าขอท่ากำลังได้เรื่องครับปลาก็กำลัง
ส่วน ส่วนพื้นท้องนี่คาดว่าสิ
เฮ็ดจังได๋กิน
สิลาบซอยครับ ตัวนี้จะลาบซอย
อ๋อลาบซอย
พื้นท้องนะครับ
ปาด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 เดี๋ยว
หนังท้องปลา
แสดงว่ามีสองสองเมนู
ใหญ่ไหม สองเมนู
เมนูแรกนี่คือต้ม
ต้มต้มส้มผักขะแยง
ต้มส้ม มะขามอ่อน
ไหมใส่มะขามอ่อน
เอ
แล้วก็
อ
ลาบซอย
ลาบซอยลาบซอยลาบซอยนี่ถ่ายยังนี่
ลาบซอยทา ทาทาซอย
เอาเอาเอาอีหยังล่ะนี่ ส่วนไหนของมันนี่ <laughs> โอ้ อุปกรณ์การหากินนี่บ่ธรรมดาเลย มาติโถ
ตัวนั้นตัวนั้นแนวออยไฟตัวนั้นแท่ง
ว่ามันสิเอามา
แท่งขี่กระบอง
มันสิเอามาซอยใส่กัน อ่ะ อีกหน่อยก็ได้กินแล้วครับ
ยำบ่ ยำยำบ่ขาดดอก
อืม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 
หิวแล้วค่ะบ่ตอนนี้กำลังหม้อรอหม้อเดือดอยู่ครับ
หมอกำลังฟดครับเพื่อนเฮาก็ใส่ไอ้วัสดุวัตถุดิบที่หาได้ นำธรรมชาติ
ถ้าหมอจะหายอยู่
เออ หมอใจหายคืออิหยัง
หม้อเดือด
โอ้หม้อเดือดหม้อเดือดหม้อมีอารมณ์ อ่ามาเบิ่งวิธีการ ชำแหละซอยนี่ มันสิดีนี่ต้องซอยแนวใดครับ
ซอยมันขาดครับ
<laughs> อีซอยบ่ขายก็ยากกินเลยเนาะ
อัน
จังไดบัดสิเฮ็ดจังได
สีลวก สีสีลวกปลาดิ
โอ้ลวกก็ลวก
เอาเอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งว่างก็ปืนเลย
เออก็บ่เป็นหยัง
ขาดว่าหมอคือสิห่อนจักหน่อยอยู่
สิลวกนั้นเป็นหยังน่ะ
ลวกเอาข้าวมันออกก่อนครับจังต้มมันจังบก
อ๋อ มันเป็นเคล็ดลับแม่นบ่
มันเป็นสูตรของภัตตาคารแบบนี้นะ
เออเป็นสูตรของทางร้าน
เป็นสูตรของภัตตาคาร
เออโดยส่วนมาก
สอนเนาะ
โดยส่วนมากคือพี่น้องบ้านเฮาก็
เฮาสิเฮ็ดใส่สดๆนะครับ
สิ ต้มเทลงเลย
ต้ม ต้มเทลงโหลดแต่ว่าสูตรนี้ สิลวกลวกเอาน้ำข้าวมันออกก่อน
น้ำเมือกน้ำข้าวมันก็ คือเททิ่มไป
เทถิ่ม
อืม นี่แหละครับหลายคนอาจสิบ่เข้าใจว่าเออเป็นหยังวิธีเฮ็ด ลางคนเฮ็ดก็คือคือมีกลิ่นแรงคือมันคาว
เฮ็ดคือกันเป็นหยังคือ
อืม
คือต่างกัน
แต่เชฟเพิ่นเฮ็ดนี่เฮ็ดสูตรโรงแรมนี่ครับ มีแต่ข้าวเดียวมีแต่ข้าวเดียว หม้อก็กำลังฟดได้ที่อืม ออกมาบ่แม่นสิหิวข้าวแล้วบ่เนาะบัดนี้เนาะ น้ำมันเอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้
น้ำมันก็สิเอาไปเทถิ่มแล้วครับ
โอ้
ไปล้างไปล้าง
อ่า
เอาเกลือลงไปนะครับ
เกลือนี่เป็นเกลืออิหยังนี่
เกลือบ้านเฮาใส่นี่นะครับเกลือเม็ด
อ่า
เกลือเม็ด ถ้าต้มส้มนี่อย่าไปใส่เกลือเกลือป่นนะครับ
เกลือป่นเป็นแนวใด
เกลือป่นพวกเกลือปรุงทิพย์นะครับ
เกลือไอโอดีน
เม็ดเล็กๆเกลือไอโอดีนนะครับ
เออ
ถ้าใส่เกลือพวกนั้นมันจะมันจะเค็มจดรอด
เค็มแห้งมันซะ
แม่นมันจะเค็มจดรอด
มันสิบ่นัว
ตัวนี้ใส่เกลือไว้ก่อนพอ
อืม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 
แค่นี้ครับรอเดือดมัน
ถ้าหม้อเดือดเออ
รอหม้อเดือด
คันเราสิถ่าซื่อก็บ่เดือดเด้ครับจูไฟเขากันจังน้อย
ถ่ายทำวิดีโอกับจูไปนำ
เออ เป็นจังได๋บาดนี้พร้อมได้กินแล้วบ่ โอ้ย เรียนมนต์ตัวเพิ่น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมข้าวหอมก็ใส่แล้วนะครับ
ใช่แล้วบ่
ข้าวหอมก็ใส่แล้วแล้วนี่
มา พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟครับยกออก
อ่ะ
เอาเอาเอา
ไปเมียนไว้ไปเมียนไว้ไปเมียนไว้พร้อมเสิร์ฟแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้ว เมนูต้มครับแล้วหนึ่งเมนู
เสร็จแล้วเป็นหนึ่งเมนู เมนูที่สองคือ